สวัสดีครับ วันนี้มาแนะนำระบบเลี้ยงสัตว์ของ NaKins Dev นะครับ เริ่มแรกนะครับ เวลาเราเข้าสู่พื้นที่การเลี้ยงสัตว์นะครับ ก็จะมีเป็นดวยโผล่ขึ้นมานะครับ เริ่มแรกก็จะมีให้สามช่องนะครับ ที่เป็นว่างเปล่านะครับ แล้วก็มีจำนวนสล็อตนะครับ ตอนนี้เป็นศูนย์ทับยี่สิบนะครับ ก็คือผมยังไม่ได้เลี้ยงอะไรนะครับ ปุ่มกดนะครับก็จะมีปุ่ม F นะครับ เพื่อเก็บ หน้าต่างหลักนะครับ ให้มัน มีแค่หน้าต่างย่อยตรงนี้นะครับ อ่า ถ้าต้องการหน้าต่างหลัก กลับขึ้นมาก็ กดปุ่ม F ครับ ปุ่มต่อไปเป็นปุ่ม G นะครับ ก็คือปุ่มจะสลับมุมกล้องไป เป็นมุมกล้องมุมสูงนะครับ มุมนี้นะครับ สามารถ ขยับซ้ายขวาได้ได้นะครับ ดูรอบๆของ ตรงคอกสัตว์ได้นะครับ กด G ครั้งเพื่อเอามุมกล้องเดิมกลับมาครับ ส่วนปุ่ม Alternate ก็คือปุ่ม โชว์เมาส์แล้วก็ซ่อนเมาส์นะครับ โชว์เมาส์ขึ้นมาแล้วก็ซ่อนเมาส์นะครับ เวลาเราโชว์เมาส์ขึ้นมานะครับ ก็จะมีปุ่มอัพจออีกปุ่มหนึ่งตรงนี้ให้นะครับ ให้กดได้นะครับ เป็นหน้าต่างเล็กแล้วนะครับ กดกลับมานะครับ อ่ะมาดู การเลี้ยงกันนะครับ กดตรงบวกครับ ก็จะมี สัตว์ให้เลือกนะครับ ว่าเราจะเลี้ยงอะไรนะครับ ก็ การเลี้ยงนะครับจะใช้เป็นการใช้เงินซื้อนะครับ ตอนนี้ผมตั้งไว้ตัวละ หนึ่งดอลนะครับสมมติว่าผมผมเลือกเป็นไก่นะครับ ไก่ตัวนี้นะครับ กินพื้นที่ไปสองสล็อตนะครับ ตอนนี้ก็ กินพื้นที่ไปสองทับยี่สิบนะครับ เพิ่มเป็นแกะ แกะกินไปหนึ่งนะครับ แล้วก็ฉลามนะครับ นะครับ สัตว์แต่ละตัวสามารถตั้งค่าได้นะครับ ว่าจะให้มีช่วงอายุกี่ช่วง อายุนะครับ อย่างเช่นไก่ก็จะมีสองช่วงอายุก็คือจะมีสองขีดครับ แกะจะมีอยู่สี่ช่วงอายุก็คือจะมีอยู่สี่ขีดครับ แล้วก็ฉลามมีอยู่สามช่วงอายุครับ แล้วก็ส่วนของอาหารนะครับ เราจะเลือกได้ว่าจะให้ เอ่ออาหารตรงที่เปอร์เซ็นต์ที่เท่าไหร่นะครับ อย่างเช่นว่าเมื่อไก่เติบโต มาได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ก็จะไปก็จะมีการให้อาหารครับ อันนี้ก็ ขึ้นอยู่กับเราว่าจะเราเราจะไปตั้งค่า config ไปยังไงนะครับ โอเค วิธีการให้ให้อาหารนะครับ ก็จะมีอยู่สองแบบครับ ก็เวลาสัตว์หิวนะครับ ก็จะมี ไอคอนขึ้นมาข้างบนนี้นะครับ ว่า ต้องการอาหารนะครับ แล้วก็จะมีขึ้นมาบนหัวของสัตว์นะครับ การให้อาหารนะครับ ก็จะมีอยู่สองแบบนะครับ ก็คือ แบบแรกครับ เดินไปใกล้ๆสัตว์เลยครับ แล้วก็ไปกดปุ่ม ที่เราตั้งค่าไว้ครับผม ผมตั้งค่าไว้เป็นปุ่ม E ครับ ก็กดปุ่ม E ครับอ่ะปุ๊บนะครับ ก็คือการให้อาหารครับ แล้วก็อีกแบบหนึ่งครับ คือการให้อาหารแบบใช้การคลิกเอาครับ ก็คือใช้เมาส์นะครับ มาเลือกที่ตัวสัตว์นะครับ ก็จะมีขึ้นมาว่านะครับ ช่วงอายุเท่าไหร่ต้องการอาหารเท่าไหร่นะครับ แล้วก็จะได้ผลผลิตอะไรบ้างนะครับ การให้อาหารนะครับก็คือการคลิกขวาครับ คลิกขวาครับ อ่า คลิกขวาไปครับ ให้ให้อาหารแล้วนะครับ อ่า ให้อาหาร ก็เวลาเข้าสู่ช่วงอายุใหม่ก็จะมีขีดขึ้นนะครับ ผมก็ให้อาหารไปนะครับ อ๋อ แล้วก็ถ้าเราต้องการมุมกล้องที่จะกดไปดูตรงสัตว์นะครับ ก็สามารถกดกดปุ่มคลิกซ้ายได้นะครับ ตรงตรงนี้เลยนะนะครับ นี่นะครับ คลิกซ้ายได้นะครับ กดไปดูมุมกล้องสัตว์ได้ครับ สามารถแพนกล้องได้นะครับ ดูฉลามนะครับ ฉลาม ฉลามหิวหิวข้าวอยู่นะครับ ไปดูไก่บ้างอ่ะนะครับ การที่จะกลับมามุมกล้องเดิมนะครับ ก็ก็ก็คือกดปุ่มนี้นะครับ กดปุ่มกล้องนะครับ กลับมามุมกล้องเดิมนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะเลี้ยงให้เสร็จเลยนะครับ อ่ะให้อาหารไปนะครับ อ่ะตอนนี้ไก่โตเต็มไปนะครับ ก็จะมีสองขีดเต็มนะครับ ก็คือสามารถเก็บได้แล้วนะครับ ก็จะมีเป็นรูปมือขึ้นมานะครับ ก็คือรูปมือนี่คือสามารถเอาไปเปลี่ยนได้นะครับ ว่าจะต้องการให้มันเป็นไอคอนอะไรนะครับ ผมก็อ่ะถ้าจะเก็บปุ๊บก็คลิกขวาครับ อ่ะก็คือการได้ไข่มานะครับ ผมก็เลี้ยงไปครับ พวกนี้ให้มันเสร็จนะครับก็ระหว่างที่เลี้ยงอยู่นะครับ ถ้าเรามีการพับจอไปเป็นจอเล็กนะครับ อ่ะก็จะมีขึ้นบอกนะครับว่ามีสัตว์ตัวไหนเลี้ยงอยู่บ้านนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็สัตว์ทั้งสองตัวก็พร้อมเก็บแล้วนะครับ นี่นะครับ การเก็บก็เหมือนกับการให้อาหารครับ เราเราจะเดินไปเก็บที่ตัวสัตว์เลยก็ได้ครับ หรือว่าเราจะกดคลิกขวาตรงตรงไอคอนสัตว์ก็ได้นะครับ คลิกขวาเราก็ได้ของมานะครับ โอเคครับ แผนกล้องได้นะครับ ระหว่างที่ใช้กล้องอยู่ก็สามารถเลี้ยงสัตว์ได้ครับ สามารถเพิ่มสัตว์ไปกี่ตัวก็ได้นะครับ แต่ว่าต้องไม่เกินจำนวนสล็อตที่เราเซตไว้นะครับ ผมเซตไว้ให้เยอะๆเลยนะครับ เพิ่มเติมนิดนึงนะครับ ก็คือถ้าเราไม่ให้อาหารสัตว์ตามเวลาที่มันนับ ถอยหลังเนี่ยนะครับ ถ้ามันเหลือศูนย์เมื่อไหร่นะครับ ก็คือ หมายความว่าสัตว์ตัวนั้นจะมีการตายขึ้นมานะครับ ก็คือจะหายไปเลยนะครับ แล้วก็อีกฟังก์ชันหนึ่งจะมีเป็นฟังก์ชัน การให้ความรักนะครับ ก็คือจะสุ่มจะมีเป็นไอคอนรูปหัว รูปหัวหัวใจขึ้นมานะครับ ตอนนี้ผมปิดไว้นะครับ ฟังก์ชันนี้นะครับ ก็สามารถเปิดได้นะครับ ให้อาหารทั้งหมด เวลาเราออกวงนะครับ สัตว์ก็จะหายไปนะครับ อันนี้ก็สามารถตั้งได้นะครับ ว่าจะ ให้ออกวงปุ๊บสัตว์หายไปเลยไหมนะครับ นี่ผมออกมาปุ๊บนะครับ สัตว์ก็จะหายไปนะครับ สามารถนะครับ สามารถออกเกมแล้วเข้าใหม่ แล้วก็เข้ามา ที่คอกเดิมแล้วก็เข้ามาในวงได้นะครับอ่ะ สัตว์ก็จะกลับมาเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่านะครับ ต้อง อ่าเซิร์ฟไม่รีนะครับ ถ้าเซิร์ฟรีก็คือสัตว์จะหายหมดนะครับ ถ้าระหว่างที่เซิร์ฟยังไม่รี เรามีการเข้าออกใหม่นะครับ แล้วก็กลับมาที่คอกเดิมนะครับ มันก็จะทำการเรียกสัตว์กลับขึ้นมาให้นะครับ แต่ว่าจะเป็นการเริ่มที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ใหม่นะครับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ตรงนี้นะ ไม่ ไม่ ไม่เกี่ยวกับช่วงอายุนะครับ กดดูมุมกล้องได้ครับ ปิดจอเล็กนะครับ โอเค โอเคครับ ระบบเลี้ยงสัตว์ของผมก็มีประมาณนี้ครับผม ขอบคุณครับ